มาเรามาอยู่กับเกม World of Tanks เหมือนเคย ผมจะมารีวิว Emil 2 คันนี้ ก็สายนี้ก็น่าเล่น หัวแข็งนะ เป็นรถที่หัวแข็งที่สุดในเกม ที่รองจาก IS-7 เอางี้แล้วกัน สายนี้จะเป็นสายออโต้โหลดนะครับ ปืนสต็อกของมันจะเป็นโหลดแบบดั้งเดิมนะ เป็นโหลดแบบแมกกาซีน อันนี้จะเป็นโหลดแบบทีละนัด โอเค อัตราการโหลดก็ตามนี้เลย ศึกษาเอานะ ผมแนะนำว่าอย่ายิงนัดสุดท้ายนะ ให้ยิง2นัดก่อน ค่อยยิงนัดสุดท้าย เกราะก็ตามที่เห็นครับผม คันนี้จะค่อนข้างที่จะโหลด ค่อนข้างเร็ว แต่เจาะเกราะน้อย เป็น Heavy Tank แนะนำนะครับให้ไปสายนี้คือดีที่สุดสำหรับออโต้โหลดนะ ปืนค่อนข้างที่จะคม เป้าค่อนข้างที่จะเล็ก ยุทธปัจจัยผมยังไปตามนี้นะ ชุดดับเพลิงปฐมพยาบาล แล้วก็ซ่อมชุดเครื่องมือนะ ก็มาที่อุปกรณ์ อันแรกผมจะใส่เป็นพัดลมระบายความร้อน อันที่สองผมจะใส่เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็กล้อง ตัวนี้ผมจะใส่ขับรางกระสุนปรับปรุงนะ จะลดการเบี่ยงเบนกระสุนลง แล้วก็จะใส่เป็นปรับศูนย์เล็ง ปรับเสถียรนะ จะติดเป็นเทอร์โบนะครับ ก็คร่าวๆโดยรวมก็จะประมาณนี้ ก็กระสุนจะเป็นกระสุนหลักจะเป็น APCR นะ กระสุนหลักจะเป็นกระสุน APCR จะเป็นตัวนี้จะเป็นกระสุนฮีทนะ ลูกฮีท ลูกทอง แล้วก็ HE ครับ ตามนี้ ส่วนใครจะใส่เป็นคันนี้มันเจาะเกราะ252 นะครับ จะใส่เป็นปรับแต่งกระสุนก็ได้ จะเพิ่มการเจาะเกราะเข้าไปอีกนะครับ ผมจะใส่เป็นพัดลมแล้วกัน โหลดเร็วดี โอเค มีเกมมาให้ชม 2 เกม ไปดูกันเลย เอาเราแมปนี้ผมมาอยู่ในแมปป้อมสิ้นหวังนะครับ ก็ด่านนี้ผมจะมาเล่นลายขวามือลาย Heavy Tank นะครับ รู้สึกตานี้เพื่อนผมจะไปทางซ้ายเยอะซะมากกว่า ก็คันนี้วิ่งอยู่ที่ 27 31 กิโลเมตรต่อชั่วโมงลงเนินนะครับ ก็ ความเร็วก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดี ถอยหลังค่อนข้างเร็ว เปิดมาผมเจอ G ซอ 1800 โอ้โห ตรงนี้เต็มเลย โดนสโกด้า 5 T56 ยิงมายังไม่เข้า ตรงนี้เราต้องถอยครับ ซัดไปหนึ่งนัดนะ โอ้โห ตานี้ไฟไหม้เลยครับ ถอยเลยครับ ยืนต่อลำบากแย่นะ มีโทเทิลเข้ามา สนับสนุน โอเค ฝั่งขวาเรามี Object 252U ดันเข้ามาถึงลายตรงนี้เลย โอเคผมลดโหลดครบ3นัดแล้วยิงครับ โอเคโดนสวนมาไม่เป็นไรฮะ ก็ ซัดให้จบเลย3เม็ดโอเคล่วง ตรงนี้มี M41 วิ่งเข้ามาถึงข้างในเลย วิกฤตแล้วฮะ โอเคเก็บ 252U ไป1คัน G ซอ 1800 โดนเพื่อนเก็บไปแล้ว อย่าเพิ่งออกไปนะครับ เพราะว่า M41 เขากำลังมองเราอยู่ ให้เพื่อนเก็บไปก่อน ค่อยออกนะ แล้ว T4 สโกด้า T50 เก็บ T49 เราไปแล้ว แล้วก็เรียบร้อย โดน M41 โดนเพื่อนเราเก็บไป ตรงนี้เหลือสโกด้า T56 กับ TNH 105/1000 ผมขึ้นมาตรงนี้จะยิง TNH นะ แต่สโกด้าเขาจ้องจะยิงเราอยู่นะครับ เพราะว่าเราเลือดน้อย ซัดไปเม็ดนี้สโกด้ายิงมาถอยฮะ โอเคทัน ก็เกือบล่วงไปเหมือนกัน ตรงนี้ให้เล่นเนินไว้นะครับ ตรงนี้มันจะมีเนินบังตัวรถเราอยู่ ข้างหน้าเราค่อนข้างที่จะแข็ง แต่หันให้ถูกองศา แค่นั้นพอ มาตรงนี้ WT Alpenser 4 ดันเข้ามา เก็บ TNH ก่อน แล้วเขายิงแล้วด้วยฮะ HE ยัดเลย ถ้ามี3นัดเมื่อกี้นี่คงล่วงไปแล้วนะ เขาดันเข้ามาถึงลายข้างในเลย เกือบตายนะฮะ รอดเฉย โอเคไปดู สกอร์กัน ก็เกมนี้จบไปที่
ก็ ได้เงินมา
damage
20,000 กว่า
3,969 นะครับ ได้
ๆยิงไป 3,969 ก็
สปาร์ตันแล้วก็ เชี่ยวชาญขั้น
ได้เหรียญสปาร์ตันและชั้
2 มา ก็
น 2มานะ เชี่ยวชาญโอเคไปดูเกมอีกเกมกัน
ตามนี้เลยครับผม ไว้เจอกัน
เรามาอยู่กันที่เกม 2 วันนี้ผมมาอยู่ในแมปหุบผานะ ก็ มาถึงก็เริ่มเลย คันนี้เป็นกระสุน APCR เป็นกระสุนหลัก ใช้เป็นกระสุนหลัก ข้อเสียของมันก็คือเวลายิงโดน Space Armor หรือ Track มันจะไม่ค่อยจะเข้าเท่าไหร่นะ อาจจะแท็ก เหลืองบ้างอาจจะ ยิงไม่เข้าเลยก็ได้ มี อาจจะแค่แท็กขาดเฉยๆแต่ไม่ได้ damage ก็มี ข้อเสียของมันนะครับ มาดูเกมนี้กันเลย ผมคิดว่า เจอ MX 50 50 100นะ นั่น ยิงเข้าตีนตะขาบนะ แต่ไม่ได้ damage ตัวนี้ เด้งนะ ข้อเสียของสเปซ ข้อเสียของไอ APCR มันก็อย่างนี้แหละ มันค่อนข้างจะเด้งง่ายนิดนึง แล้วก็ความเร็วกระสุนมันก็ค่อนข้างที่จะช้า แล้วก็ มีความปลิว ผมโหลดได้2นัดดันเลย เพราะว่า ทีมเขาจะดันมาแปะตรงนี้ เราต้องไป snipe AT15 ดันขึ้นมาตรงนี้ ซัด50 50 100ไปหนึ่ง 2นัด แหมนัดที่3ยิงไม่โดนนะฮะ เขาถอยเข้าไปก่อน ยิงไม่ทัน ความเร็วกระสุนค่อนข้างที่จะช้านะครับ อย่างที่บอกไป เก็บ50 100ไปฮะ แต่ปืนมันค่อนข้างที่จะคม คันนี้ปืนคมเลย เป้าดีด้วย AT15 ดันเข้ามา เคลียร์หลังก่อน เดี๋ยวลำบาก ตรงนี้ผมจะใช้ HE นะ ถ้าเลือดเหลือน้อยๆอย่างนี้คือใช้ HE ไปเลยนะครับ ชัวร์ โอเคเรา ยิงไป 1,700 กับ 17 damage แล้ว
โหลดครับ ก็โดยรวมคันนี้จะโหลดนาน แต่ มันไม่ถือว่านานนะ เพราะมันโหลดตลอดเวลา เก็บคอนเวย์ไปหนึ่ง แล้วโหลดใหม่อีกนัดหนึ่งครับ อย่าเพิ่งใช้นัดสุดท้ายเพราะมันโหลด10 กว่าวิเลยนะ ยิง M41 ไปก่อนนะครับ เรามาอยู่ที่ tier 9กับ tier 8นะ ด่านนี้เจอ tier 9 tier 8ดีไม่เจอ tier 10 tier 10ลำบากเลย ตรงนี้เห็น IS-8 กับ IS-2H นะ คิวก่อนครับ ลดประชากรรถถังไปก่อน แล้วก็เก็บ IS-2A IS-2H ไป เหลือ M41 คันเดียว เลือดเหลือ 600 เหลือ RHM บอซิกเรากำลังไป สู้กับเขาอยู่นะ แต่ดูเหมือนว่าจะแพ้นะครับ ซัดไป1เม็ด385 โอเค นัดที่2ก็เรียบร้อยฮะ ไปดูสกอร์กัน ใครที่อยากจะมาสายนี้ผมแนะนำเลยว่าดีนะครับ ก็มากันได้ แต่ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึง โอเค สกอร์ตามนี้เลย